มุสลิม ดูอาให้กาเฟรได้ไหม ก็คือคนที่มีจิตศรัทธาต่ออัลลอฮ์ มีมะริฟัตเข้าใจ รูกลอีมาน6ประการอย่างชัดเจนและเชื่ออย่างยึดมั่น นั่นคนอีมาน ไปขอดุอาให้กับคนกาเฟร ไม่ว่าจะกาเฟรแบบไหน กาเฟรซิมมีกาเฟรฮัรบีกาเฟรมอรตัดกาเฟรมุชริกกาเฟรสารพัดกาเฟร เขาถามว่ามุสลิมนี้ จะขอดุอาให้กับกาเฟรได้ไหม คำตอบก็ต้องแยกแยะว่าคุณขออะไรล่ะ ถ้าคุณขอกับกาเฟร ให้เขาให้หายโศกเศร้าไม่เป็นไร ให้เขาอยู่ดีกินดีก็ไม่เป็นไร ให้เขาหายจากไข้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าขอ ให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้กับไอ้นั้นฮารามทันที ไอ้นั้นคุณไปเพิ่มบาปให้ตัวเองทันที เข้าใจนะ เลยประเด็นที่ท่านถามว่ามุสลิม ขอดุอาให้กับกาเฟร ได้ไหมก็ต้องดูว่าคุณขอเรื่องอะไร ขอเรื่องอะไร ถ้าคุณขอให้เขาสุขภาพดีไม่ผิด ขอให้คนนั้นเข้าอิสลามกาเฟรนั้นเข้าอิสลามอันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เข้าใจนะ แต่สถานที่ขอนะ เราอย่าลืมว่า จะต้องไม่ใช่สถานที่มักซิยัตและไม่ใช่สถาน ที่นาจิส ไม่ใช่ลงโลกโซเชียลอยากจะให้ ลงโลกโซเชียล อยากจะดัง เมามันกับแสง เข้าไปในวัดยกมือปลอขอดุอาสรบาน 2-3 ชั้นบัตรสีเขาเปล่าๆทำให้คนเขามองเห็นว่าอ๋อ เท่านั้นหรอก แต่ก็ไม่แปลก114หน่วยกิต มันก็คิดได้เท่านั้นแหละ ความเข้าใจศาสนาก็เท่านั้นแหละก็เรียนเท่านั้นแหละมันจะเข้าใจอะไรมากกว่านั้นล่ะ นั่นเขาบอกให้เรียนให้มากเพราะอะไรล่ะ นั้นเท่านั้นก็หลงตัวเองเกือบตายนะ แต่ก็มีไม่กี่คนหรอกครับที่หลงตัวเองลักษณะอย่างนั้นไม่มีไม่กี่คน คนจบระดับ114หน่วยกิตในประเทศไทยมีเป็นแสนเป็นล้านคนมั้ง แต่มีคนสองคนชนิดนะ ทีนี้ชัดเจนนะครับจากคำถามที่ท่านถามว่ามุสลิมขอดุอาให้กับกาเฟรได้ไหม ก็คือได้กรณี ที่ ไม่ได้ขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษ ขอให้สุขภาพดี ขอให้ อายุ มั่นขวัญยืน ยังไม่เป็นไรก่อนแบบนั้น ขอให้ โรคภัยไข้เจ็บหายไวๆก็ไม่เป็นไร ขอให้กิจการเจริญงอกงามรุ่งเรืองก็ไม่เป็นไรอีก แต่ถ้าขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษเขาอภัยโทษบาปของเขาอันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ฮาราม ไม่ใช่ไม่ได้แค่มักรูฮ์นะไม่ได้ถึงขั้นฮารามนั่นขออภัยโทษบาปนั่น อย่างอื่นไม่เป็นไร <coughs> ฉะนั้นต้องแยกแยะไม่ใช่ว่าจะเหมารวมว่าได้ก็ไม่ได้นะอย่าเหมารวมอย่างนั้นจะเหมาว่าไม่ได้ก็ไม่ได้อีกนะต้องแยกแยะ นั่นในเวลาเขาถาม แต่ละประเด็นคำถาม ท่านต้องถามเขากลับถ้าเกิดว่าประเด็นนั้นสองแง่สองง่าม ต้องถามเขาให้ชัดคุณถามประเด็นไหน นะ